ไฟนี้บอกเลยว่าเดือดครับ นวมสีดำคือรชตBeamCoachไทยบ็อกซิ่งนวมสีแดงคือธนกรบีมโค้ชไทยบ็อกซิ่งนะครับ ธนกร ใช้เทคนิคทุกอย่างที่ผมสอนให้
โอ้วันนี้มาดีเว้ย
นั่นคือข้อดีเพราะว่าสอนอะไรไป เอาไปใช้ได้หมดเลย การเนี่ยครับการแหย่ลูกแย็บถ้าเกิดว่าใครดูคลิปของเราก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเขาแย็บช้ามากนะครับตอนนี้ครับกลายเป็นมวยฝีมือ มากเข้าไปทุกวันครับดูครับอู้ธนกรขวาครับรชตเข้ารัวแล้วครับ นี่ครับให้ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับบังอันนี้รชตยั้งนะครับเมื่อกี้โดนโดนแน่ๆครับแต่ว่าเขาไม่ใส่นะครับเขาหยุด ลำตัวครับ ลำตัวครับแต่ว่าเนี่ยครับ การเอาแขนมาบล็อกแบบเนี้ยครับเป็นความสวยงาม แหมเป็นเด็กที่จำดีครับโอ้โหรชตขึ้นบนสองปึ้งเอาลงล่างก่อนครับแล้วก็ปัง นี่ เราไม่ชอบมวยแรกครับมวยมันต้องมีฝีมือมีชั้นเชิงมีการบล็อกมีการปัดมีการ ปิดลำตัว ราชตะ อุ้ยนี่ครับต้องบอกก่อนว่า ธนกรเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแขนก็เลยค่อนข้างจะยาวเวลาแย็บเนี่ยครับเขาค่อนข้างจะแย่ได้ง่ายขึ้นแต่รชตค่อนข้างเร็วครับแล้วก็ยั้งหมัดค่อนข้างเยอะจริงๆหมัดหนักมากนะครับเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งลำตัวครับโดนลำตัวไปทีหนึ่งนะครับอันนี้เคาะหน้าได้ทีหนึ่งแต่ว่า ชกขึ้นเบาๆครับ เราแค่ซ้อมกัน ธนกรแย่ไปครับ แย่ไปครับ
สามสิบวิสุดท้าย
แย็บได้ดีขึ้นมากครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆตอนมาใหม่ๆนี่ ยืนแบบมวยไทยเลยครับออกหมัดก็แบบมวยไทยเลย แต่ก็ มาอยู่กับผมก็ต้องปรับสไตล์ครับ ให้ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ รชตปัดครับจริงๆไม่ใช่เขาแหย่ไม่ถึงนะแต่โดนหมัดของรชตปัดได้นะครับ
เขาเหนื่อยแล้วครับ
เพราะแขนเขาค่อนข้างยาว เข้าแล้วครับโดนลำตัวทีนึงปังแล้วโดนนี่ครับเฉียวหน้าอีกทีนึงครับแต่เหมือนรชตเขาพับแขนเพื่อให้ไม่โดนนะครับ
เขาเหนื่อยแล้ว
นี่ครับสลิปสวยครับหลบสวยครับ อยู่กับผมต้องหลบสวยต้องบล็อกดีต้องป้องกันตัวได้ครับ นี่ครับยับโดนโอ้โหอันนี้สวยครับ โอ้ย อันนี้สวยครับของธนกร อ่ะ โดนเอาคืนแน่ๆถ้าเกิดไปทำเขา มาแล้วครับยับไป ปังนี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ เขาอยู่กับเราไปอีกสักปีหนึ่งผมรับรองว่าสนุกครับกดหัวใจกดติดตามแล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน